โอ้โห เอาอีกแล้ว เล่นของยากให้ผมอีกแล้วลูกพี่เอ้ยจะ เล่นของยากให้ผมอีกแล้วว้าย เล่นของยากให้ผมอีกแล้วโอ้โห โอ้ เอาเจา โทษครับผม โอ้ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผม โอ้ ก็มีเด็กๆมีคนดูคอมเมนต์มานะว่าอยากดูรถเหมืองยักษ์นะครับผมนะผมก็เลยจัดการไปหามาให้ นะผมคิววันนี้ก็จะเป็นคิวของแคทนะครับผมนะ แต่ว่าเป็นรถ สมัยย้อนยุคนะผมเป็นรถ โบราณที่เป็นสลิงนะผมนะรถลวดสลิงซึ่งสมัยนี้เขาเลิกใช้ไปแล้ว สมัยนี้เขาใช้เป็น เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นไฮดรอลิกนะผมไฮดรอลิก อันนี้ก็ยังเป็นบุกกี้เสยนะครับจะเป็นบุกกี้เสยแต่ว่าจะเป็นรุ่น ที่เป็นสลิงนะครับทุกคนครับนี่ก็เป็นรุ่นที่เป็นสลิงนะครับก็ ถามว่ามัน เก่าไหมก็เก่านะผมยอมรับว่าเก่า เวลาขึ้นเราก็ขึ้นทางนี้คือประเด็นเลยคือผมอ่ะ แต่แดงแต่งแต่ง <laughs> คือผมอ่ะ แต่แดงแต่งแต่งพอแล้วพอแล้วพอแล้วเลิกเล่นโอ้ยไม่เล่นอีกแล้วไม่เล่นอีกแล้วจะเล่นทำไมอ่ะคือผมอ่ะแต่แดงแต่งแต่งเอาเหี้ยผิดคิวไปหน่อยโทษที แล้วผมจะไปมันขึ้นบันไดไม่ได้หรอพี่เฮ้ยแล้วผมจะขึ้นยังไงเนี่ย ประเด็นเลยคือผมเพิ่งลงมัดมาเมื่อกี้เลยครับไม่รู้ว่าจะต่อยังไงต่อพ่วงยังไงนะคือมันไม่เหมือนเกมเหมืองที่เราเล่นกันนะทุกคนว่าที่มันจะขึ้นได้อันนี้มันเป็นมอดแต่ว่าเกมเหมืองอ่ะของเรามันเป็นของในเกมเลย นะผมนะดิโอ้โหใหญ่เลยเดี๋ยวผมต่อบุกกี้ก่อนเดี๋ยวมารีวิวให้ดูเดี๋ยวโอ้โหกดตัว E ขึ้นไม่ได้ซะด้วยโอ้โห ตัว F เปิดไฟ เอาขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว มาลองดูการสตาร์ทเครื่องนะคุณดูนะ โอ้โหเหี้ยเสียงแม่งโคตรเก่าเลยเย็ดเก๋ เสียงบ้าเสียงบอเลย เป็นรถต่างประเทศนะไม่เป็นไรเสียงผมไม่สนใจอยู่แล้ว สนใจแค่รถก็พอนะผมโอ้โหดูมันใหญ่มากเลยผมขยัดต่อบุ้งกีก่อนแล้วกันนะเดี๋ยววันนี้ผมจะเดินไปที่เหมืองนะคุณดูนะ ซึ่งผมไม่รู้ด้วยว่า เวลาไอ้นี่มัน โอ้โหตัวเดิน โอ้ เอาเหี้ยว่าอยู่ ลืมใส่ดิโอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึงนะลืมเสียบจอยครับผม มาดูใหม่มาจะเป็นยังไงมา เฮ้ยบ้าจริงเลยเชียวมา เดี๋ยวเราจะต่อบุกี้นะครับทุกคนนะก็มันก็ใช้เวลาต่อยากเรายังไม่เปิดตัวเลยนะเนี่ย เรายังไม่เปิดตัวเลยนะเดี๋ยวผมต้องเปิดตัวแล้วแล้วมันขับโอ้โหมันขับยังไงวะเนี่ยมันขับคนละแบบกับไอ้แมคโครเลยนะก็ดูนะ คือเดี๋ยวผมคงต่อบุกี้ก่อนนะก็ดูนะ เอานี่ขึ้นเลยต่อแล้วเว้ยเฮ้ยเอามาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย โอเค โอ้โหเดี๋ยวเราเอาแดดมารีวิวนะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะเดินมารีวิวนะครับซึ่งผมจะเดินไปที่เหมืองนะเหมือนที่เราทำคลิปตอนที่เราเปิดตัวรถเหมืองอ่ะ จะเดินไปที่เหมืองใหญ่เลยนะก็ดูนะ โอ้โหมาเดี๋ยวเราลองมาลงมารีวิวกันนะผมนะลงมาเปิดตัวนะเปิดตัวให้น้องเขาหน่อยครับเดี๋ยวดับเครื่องก่อนดับเครื่องก่อนมันเสียงดังเกิน ดับเครื่องก่อน เปิดตัวรถเหมืองไงครับเปิดตัวครับนี่ เอารถเหมืองยักษ์แคทนี่โอ้โห ขออนุญาตขึ้นตู้คอนเทนเนอร์รีวิวเลยปะ ขึ้นไม่ได้อีกบ้าเอ้ยต่ำเกินเอ้ยผมเตี้ยเกินเหรอเนี่ย โดดดิโดดขึ้นไปดิช่างแม่งนะไอ้เหี้ยโอ้โหดูมันใหญ่จัดเลยอะ ใหญ่จริงอ่ะคุณดู <laughs> ใหญ่ยิ่งไปอ่ะ น้ำหนักผมไม่รู้นะว่าเท่าไหร่นะ700 ตันเหรอ ประมาณนั้นแหละประมาณ700 ตันนะ โอ้โหคือเราไม่สามารถขึ้นไปเดินบนหลังคาได้เลยนะทุกคน ผมอยากขึ้นไปเดินบนรถมากเลยอ่ะเราต้อง จอยค้างอีก เว้ยบุกี้นี่ผมนึกว่าถังครับผม ผมนึกว่าตัวถังนะทุกคนนะไอ้เหี้ยไม่ใหญ่จริงครับผมนะ ใหญ่มากนะผม ข้างบนก็เรียบหรูครับไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับผมนี่ข้างหลังก็ตีเป็นตัวถ่วงนะครับผมนะ โอ้โห อันนี้ก็แท่นยึดนะครับผมแท่นยึดโครงเหล็ก ไว้สำหรับ ตัว สลิงนะครับผมนี่ตัวเกาะสลิงนะครับทุกคน <laughs> ไอ้เหี้ยมาดูห้องเก๋งดูบ้างดิห้องเก๋งเป็นไงเอ้าอย่าตกดิ โอ้ห้องเก๋งโอ้โหถือว่าชัดเจนนะ เก๋งเขาจะแปลกๆนิดนึงว่าเก๋งเขาจะอยู่ทางขวานะทุกคนนะฝั่งขวานะครับปกติรถแมคโครอยู่ฝั่งซ้ายนะ ปกติอยู่ฝั่งซ้ายไป เดี๋ยววันนี้ เราจะเดินทางไปที่เหมืองยักษ์กันนะผมทุกคนครับเด้ เวลาขึ้นต้องมานี่เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่เหมืองยักษ์ นั่นก็คือถ้าเราจะเดิน ถ้า วันคลิปตอนนั้นผมเดินลัดไปตรงนี้ใช่ปะแต่วันนี้มันไม่น่าได้อ่ะมันต้องเดินอ้อมอ่ะคนดู เดี๋ยวดูก่อนนะว่ามันเดินสามารถเดินลัดมานี้เลยหรือเปล่านะ โอ้โหไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เดินลัดไม่ได้เลยครับต้นไม้ขวางเต็มเลยอะเราต้องเดินอ้อมอย่างเดียวล่ะ ไอ้บ้าเอ้ยบ้าจริงเลยเชียวนะครับผมนะ มาอ้อมก็อ้อมครับทุกคนครับ เดี๋ยวดูกันว่าคลิปนี้จะถึงป่าหรือเปล่านะจะถึงไอ้นี้หรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมนะ แต่ผมมองว่ามันไม่ถึงหรอกไม่น่าถึงหรอกนะครับผมนะ โอ้ยใหญ่จัดเลยอะใหญ่จัดเลยอะ เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วว่า การขับแบบมันเหมือนในนี้เลย คล้ายๆเหมือนไอ้รถแมคโครรถแมคโครไอ้ที่เราขับอะเหมือนกันเลยแต่ว่าการบังคับมันจะไม่เหมือนกันนะครับผมแต่ ไม่การทำงานมันจะไม่เหมือนกันแต่มันขับเหมือนกันนะครับผมขับเหมือนกันเลย นะทุกคนขับมันขับเหมือนกันเลยเนี่ยการยืด arm เนี่ยยืด arm โอ้ดูไอ้เหี้ยเอ้ยมันเป็นเหมือนเป็นกระบอกไฮดรอลิกเลยนะ แล้วเราลอดไปสามารถลอดได้ด้วยโอ้โหแล้วผมจะหลบมันยังไงวะเนี่ย ไปก่อนไปลูกพี่ไป ก่อนไป เติมน้ำมันได้หรือเปล่าครับเติมน้ำมันได้หรือเปล่าครับ ขออนุญาตแวะปั๊มนะขออนุญาตแวะปั๊มเลยแล้วกันนะ คือมันไม่มีรถลากครับทุกคนคือมันอาจจะมีแหละแต่ผมหาไม่ได้ไงคือแบบนี้มันไม่เหมาะสำหรับการ ที่เราจะเอามารถที่เราจะเอารถเหมืองมาวิ่งอะไรขนาดนี้นะครับผม ไม่ได้มีรถสวนมาเลยผมไปไม่ได้เลยนั่นแหละโอ้โหแล้วกูจะไปเติมน้ำมันยังไงวะเนี่ย แล้วสายไฟอยู่ข้างหน้าแล้วก็จะไปยังไง โอ้ยใหญ่จัดอะ สายไฟ ดีนะสายไฟทะลุได้ บางแบบดีสายไฟทะลุไม่ได้นะ ดูอ่ะ ใหญ่จริง โอ้โหแม่งใหญ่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 มากอ่ะ ใหญ่มากโอ้ โห ขออนุญาตจอดถ่ายรูปนะครับดิโอ้แม่งใหญ่จัดเลยอ่ะ ใหญ่มากอ่ะ ใหญ่มากใหญ่มากใหญ่มากโอ้โหด้วย คือตอนเนี้ย คือที่เขาจอดเป็นพิพิธภัณฑ์แล้วนะก็ดูนะรถเหมืองยักษ์แบบนี้นะ เขาเลิกใช้ไปแล้วเพราะว่ามันสมัยเก่าแล้วนะ เก่าแล้วเดี๋ยวผมก็รีวิวเสร็จเดี๋ยวผมจะมาจอดเป็นพิพิธภัณฑ์แถวๆนี้แล้วกันนะก็ดูนะ สามารถมาถ่ายรูปมาแวะมาชมได้แล้วกันนะครับผมนี่โอ้โห โอ้โหไป เดี๋ยวเราไปกันเลยครับทุกคนครับ โอ้แล้วแม่งวันไหนมันจะถึงเหมืองวะเนี่ย โอ้โหไกลนะเหมืองไกลนะไม่ใช่ใกล้ๆนะเหมืองอ่ะไม่ธรรมดานะโอ้ roller โอ้โห roller ใหญ่แล้ว roller 4ตัวจบเลยอะ roller ใหญ่จัดเลยเอาแล้วไอ้บ้านี่มึงมาอะไรตรงนี้เนี่ย เฮ้ย ไอ้ข้างล่างเนี่ยเฮ้ยนี่มันไปได้หรือเปล่าเนี่ยเรียบร้อยเรียบร้อย มึงซวยกูบอกเลยมึงซวย มันเอาลงได้ป่าวะ ลงแบบค้ำบิดอ่ะค้ำบิดได้ป่ะ เฮ้ยเวลามันบังคับมันโยกใหญ่มากเลยดูละเอ้ยค้ำได้ค้ำได้ โอเคโอเคโอเคโอ้โหรถเหมืองบ้าอะไรมึงเร็วขนาดนี้วะ รถเหมืองบ้าอะไรมึงเร็วขนาดนี้วะเดี๋ยวหลบให้พี่ใหญ่แกก่อน เดี๋ยวผมหลบให้พี่ใหญ่ก่อนนะ เราถึงเราจะใหญ่ขนาดให้ไอ้รถปูนมันก็ใหญ่กว่าเราเสมอนะครับผม มันก็ใหญ่กว่าเราเสมอแหละไป มึงหลบกูได้ดี โอ้เราคือแบบเราต้องจำนวนหลบมันนะเขาดู ไอ้บ้าเอ้ยเราต้องหลบมันน่ะ คิดดูเลยมันใหญ่ขนาดไหน ใหญ่เกินไปเปล่าไม่ใหญ่เกินไปเปล่า ไอ้หมามูใหญ่อีกแล้วหมามูใหญ่กูไม่ให้มันแซงหรอกมาดิ พวกมึงต้องเดินตามหลัง เดี๋ยวเอาเลยไอ้หมามูใหญ่มันแซงผมไปแล้วอ่ะคนดูเอาเดี๋ยว รถเบืองคว่ำรถเบืองคว่ำ เดี๋ยว โอ้มันอันตรายอ่ะมันนี่จริงๆอ่ะมันปิด AI ยังไงวะเขาดู มันปิด AI ยังไงอ่ะมันปิด AI ยังไงอ่ะ ปิดยังไงวะ ผมอยากปิดอ่ะกลัวมันค้าง มันค้างอยู่แล้วล่ะ ปิดยังไงวะ โอเคเดี๋ยวผมปิด AI แป๊บนึงนะมันไม่งั้นย้ายไม่ได้โอเคปิดไม่ได้สรุปผมต้อง หลบมันคือผมปิดไปแล้วอะปริมาณรถอะคือผมปิดไปแล้วแต่มันยังมีอยู่อะผมก็งงเหมือนกันอะ มากูหลบมึงให้ก็ได้มา แล้วเสียงรถผมหายไปไหนน่ะ ฮะ เสียงรถผมหายไปไหนเนี่ย เสียงรถผมหายไปไหนอะคุณดู เอาบ้างจริงเลยเชียว เอาแล้วเสียงรถผมหายไปไหนอะ เดี๋ยวนะรถ อ๋อ ปริมาณอ๋อไอ้เหี้ยกูไปปิดเสียงรถไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้โหเอ้แล้ววันนี้มันจะได้ไปไหนมันจะได้ไปถึงไหนมันเนี่ยลูกพี่เอ้ยพวกนี้ก็จะไปเติมน้ำมันอีกเนี่ย โอ้โหกูจะจอดพิพิธภัณฑ์อยู่ตรงนี้ละบ้างนี่ มึงจะมาเติมอะไรตอนนี้ตั้งนานตั้งไม่หาไปเติมแล้วตั้งนานไม่ไปเติมไอ้พวกนี้ มึงจะไปเติมอะไรตอนกูมาเนี่ยโอ้ โอเคครับไม่เป็นไรครับผมนะแล้วก็ปล่อยมันไปเติมไปนะครับในเราก็ดิ้นรนไปเรื่อยๆนะครับผมนะผมเอาจริงแต่ใจผมจะขึ้นต้นเนินนี้เลย ใจผมจะขึ้นเนินนี้เลยนะครับทุกคนนะเอาขอคำบิดเลยแล้วกันนะ ใจผมจะขึ้นเนินนี้เลยนะผมนะใจผมอ่ะมันแน่อยู่แล้วแค่นั้นแหละ ใจผมอ่ะ ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยพี่ขึ้นไปเลย เย้ย เย็ดเย็ดไอ้ล้อฝั่งนู้นขึ้นแล้วว่ะ ล้อฝั่งนู้นขึ้นแล้ว เย็ดเย็ดเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะเย็ดเย็ดเย็ดเอาว่ะเอาว่ะทำไมแต่ว่าแบบไอ้นี่สมัยเก่าเขาขับฝั่งขวาล่ะ ห้องเก๋งสมัยเก่า เขาขับฝั่งขวานะก็ดูนะ ไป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  ปึ๊บโอ้โหแม่งแรงที่ผายขึ้นไหวเฉยเลยอะ แรงมากอะ เฮ้ยไม่ธรรมดานะเนี่ย แรงมากเลยอ่ะโอ้โหเทียบกับรถอีแตน <laughs> โอ้ เทียบกับรถอีแตนด้วย ตายเลยแบบนี้นะครับผมนะ แม่งสุดจัดประหลัดบอกจริงอ่ะคนดู ไปเลยครับผมนะแล้วก็ไปเรื่อยๆครับในอาจจะ2 EP นะครับผมนะ อาจจะ2 EP เลยก็ได้นะครับผม โอเค เราก็ไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับนี่ โอ้ใช้เวลาเยอะใช้เวลานานเลย ในการย้ายนะครับผมนะ นี่มีไฟส่องสว่างกี่หลอดในสปอตไลท์นะครับผมนะ ไอ้ที่เห็นข้างหน้านี่คือตั้ง6หลอดแล้วครับผมนะข้างหน้านี่6หลอดเลยครับ แล้วก็ ไม่มีตรง arm นะข้างหลังอีก2นะครับผมนี่ข้างหลังอีก2แล้วเลือกเปิดเลือกปิดก็ได้เป็น8หลอดเลยครับ โว้ข้างๆอีก10หลอดโอ้โห ไฟส่องสว่างทั้งหมด10หลอดนะครับผมนะ คือแบบเหมือนแบบรถเขาเรียกว่าอะไร เหมือนเป็นเอาให้มันไปก่อนให้มันไปก่อน คือเราต้องไปเดินในไอ้นี่นะเอา แล้วก็บินไปไหนผมไปจะกลับมาที่เดิมจะเอาจะเอา จะ กลับมาที่เดิมเฮ้ กูย้ายตั้งนานกลับมาที่เดิมเฮ้ และติดด้วยโอ้โหแล้วก็ต้องกด reset อาจารย์ อาจารย์ กลับมาที่เดิม อาจารย์ อาจารย์
มันจ้าซะเหลือเกิน
กลับมาที่เดิมไม่มีอะไรเกิดขึ้น กลับมาที่เดิมเฉย ไอ้เหี้ยไหนมันทำกู ไอ้ไหนมันทำเมื่อกี้ไหนมันทำ ไอ้ไหนมันทำไอ้ไหนมันทำ กลับมาที่เดิม รู้สึก หัวร้อนนิดๆหน่อยๆถึงปานกลางนะผม รู้สึกได้ <coughs> รู้สึกได้แข่งกันแห่งการหัวร้อน รู้สึกได้ถึงการหัวร้อนนิดหน่อยถึงปานกลางนะครับผม กลับมาที่เดิมเฉย กลับมาที่เดิมเฉยอะไรวะเนี่ยฮะ แล้วมันต่อยังไงเนี่ยต่อบุกี้ยังไงเนี่ยฮะ มันต่อยังไงเดี๋ยวพี่เอ้ยมันต่อจากไหนละบัดนี้เนี่ยเนาะ มันต่อยังไงนะคนดู เฮ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยลูกพี่เอ้ยเดี๋ยวมันต่อบุกี้ยังไงเนี่ย ต่อดีพี่ต่อดีทำไมตอนแรกมันต่อง่ายๆจังวะ ทำไมตอนแรกมันต่อง่ายๆเองอ่ะคุณดู ทำไมตอนนี้มันต่อยากจังเลยเนี่ย มันต้องตั้งลำตรงๆใช่ป่ะโอเค โอ้โห อะไรแล้วผมจะทำไงเนี่ย แล้วเราจะได้ขุดไหมเนี่ยชาตินี้เนี่ย ผมจะขุดเหมืองแล้วเนี่ยผมจะขุดเหมืองแล้วเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวใครมีรถลากเหมืองอ่ะ ส่งมาให้ผมหน่อยนะครับอ๋อมันต้องไปต่อข้างบนใช่ปะ อ๋อมันต้องต่ออย่างนี้ใช่ปะ ใครมีรถลากเหมืองนะครับมาส่งมาให้ผมหน่อยก็ได้นะครับผม อันนี้ไม่เห็นต่อได้เลยวะ ไม่เห็นต่อได้เลย แล้วตอนแรกผมต่อไงวะเนี่ย แล้วตอนแรกผมต่อไงวะเนี่ย ตอนแรกผมต่อไงคุณดูแล้วมันต่อได้อ่ะ ตอนแรกผมต่อไงอ่ะ โอ้แล้ว ไอ้ไหนมันชนวะผมเกลียดมากเลย AI เนี่ย แล้วมันปิด AI ยังไงวะเนี่ยมันปิด AI ยังไงวะเนี่ย แล้วผมขับไม่เป็นด้วยเนี่ยโอ้โห โอ้ โห แล้วมันขับยังไงแล้วมันทำยังไงเนี่ยคุณดูช่วยบอกผมหน่อยดิมันทำยังไงเนี่ยโอ้โหแล้ว กูต้องทำไงวะเนี่ย <laughs> แล้วมันต่อพวกเอ้ยนี่อ๋อโอเคอ๋อมันต้องมาโอ้ข้างหน้าเลยนี่ว่า ปึ๊บข้างหน้าโอเค อ๋อเหี้ยข้างหน้าเลยอ่ะ ใครจะไปรู้ไอ้บ้าเอ้ย โอ้โหดูอาร์มอ่ะเฮ้ยเจ้า โอ้เดินไม่ครับผม เดินไม่ครับผม โอ้ ทำไมมันไกลอย่างนี้เนี่ยมันไกลอย่างนี้เนี่ย โอ้ เฮ้ยมีสีถลอกด้วยนะคนดู ไม่ธรรมดาว่ะสวยว่ะ ไม่ธรรมดานะเนี่ยมีสีถลอกด้วย ยีดยีดดีดีดีทำดีว่ะ สีถลอกแล้วนะครับผมนี่ เราเดินไปเดินมาสีถลอกเฉยเลยว่ะ โอเคเป็นไรครับผมนะ มาเถอะ AI มึงก็มาเถอะมาเถอะ โอ้โห โอเคครับคนดูเดี๋ยวผมต้องจอดไว้นี่นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะปิดคลิปแล้ว AI มันมาอีกแล้ว มันปิด AI ยังไงวะเนี่ยผมไม่รู้อ่ะผมไม่เคยปิดอ่ะ ต้องปิด AI อ่ะ มากูขออนุญาตเหยียบมึงเลยแล้วกันนะ แม่ถ้าเป็นรถจริงกรอบเลยนะเนี่ยกรับกรับกรับเลยนะเนี่ย ถ้าเป็นรถจริงอะเนาะ กรอบเลยนะผมนะ ตึ๊บนี่ โห ถ้าเป็นรถจริงนะกรอบเลยกรอบเลยถ้าเดินมาอย่างเงี้ยกรอบเลยโอ้โห รถเหมืองยักษ์โอ้ ไอ้บ้าเอ้ย โอ้เมื่อไหร่เราจะเดินถึงวะเนี่ยไอ้เหี้ยกูเดินมาเป็นชั่วโมงแล้วยังไม่ไปไหนเลยครับผมนะ เดินมาเป็นชั่วโมงแล้วยังไม่ไปไหนเลยเนี่ย ไม่เงื้อไปถึงนั้นแล้วกระเด็นกลับเฉยเลยครับผมนะอะไรก็ไม่รู้ โอ้โหไอผมต้องเดินเข้าปั๊มน้ำมันมาเขาดู ขออนุญาตเดินเข้าปั๊มน้ำมันนะ ขออนุญาตพี่ใหญ่นะโอ้โห โอ้โห ว้าวเยี่ยม กูไปแล้ว โอ้เจอคลิปหน้าแล้วกันนะผมสำหรับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe เดี๋ยวคลิปหน้าเราไปย้ายแบบใหม่กัน โอ้แบบนี้ไม่น่าได้ไม่งั้นก็ตัดต้นไม้ข้างหลังเราออกนะครับผมเจอกันครับ สวัสดีครับ ไม่ไหวเลยจริงๆมันไม่ไหวเลยจริง